สวัสดีครับ ผมปอล้อโตครับผม วันนี้จะมารีวิวโปรเจกต์ Harley Davidson ครับ Shovelhead ครับ จัด fitment ใหม่นะครับ ก็ถ้าอย่างแนวแต่งนะครับ แนวนี้เขาเรียกว่า ratbike ครับ ที่ผมไป search ดูก็จะออกแนวสนิมสนิมนะครับ ดูกันก่อนนะครับ ทุกอย่างเป็นสนิม แล้วก็ดิบๆครับดูดิบๆ แต่ตอนมาเนี่ย ถ้าใครตาม เพจผมหรือว่าในช่อง YouTube ผมนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนมาเนี่ยก็ทรงประมาณนี้ครับ แต่ก็มาทำการปรับแต่งใหม่เสริมรายละเอียดนะฮะ ก็เดี๋ยวผมมาไล่เรียงทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับ ว่าคันนี้เป็นอะไรนะครับทำอะไรไปบ้าง ก็อย่างที่มันดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นคือ เป็น Shovelhead นะครับ เครื่อง SNS 1,200 cc ครับ รายละเอียดการปรับแต่งนะครับ จากของเดิมนะครับ คือตอนแรก ไม่มีเบรกหน้า อย่างที่รู้กันถ้าใครขี่สไตล์นี้ก็ต้องคลัตช์เท้าเกียร์มือ เบรกหน้าไม่มีแต่เจ้าของบอกขอใส่แล้วกันนะครับ ขอใส่เบรกหน้าก็ผมทำการก็ ครับ ตัวเบรกหน้าครับ ทุกอย่างคันนี้ผม handmade หมด ผมทำเองเกือบหมดก็ ทำ นี่ครับ ดูเป็นรายละเอียดนะครับ เชื่อมมือเบรกข้างใหม่ เดินท่อทองเหลืองครับ สายเบรกอยู่ เก็บไว้ข้างในนะครับ กับแม่ปั๊ม แล้วก็สายเบรกหน้าครับ สายเบรกหน้าใหม่ ก็เลยหาเบรกแล้วก็หา ทำจุดยึดครับ เพราะว่าอันเก่าเนี่ย ตอนเจ้าของในรถมาเขากึงออก ผมเลยแก้โดยวิธีทำตัวรัดจับคาลิเปอร์ คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาขี่ไปแล้วครับ ผมส่งรถไปได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ ขี่ออกทริปเกือบ200 โลไปขึ้นดอยหลังดอยอินทนนท์นะฮะเขาเล่นกันอย่างนั้น <laughs> เจ้าของขี่อย่างเดียวครับ คือทำได้จริงก็ต้องขี่ได้จริงครับทำเวอร์วังแค่ไหนยังไงก็ขี่ได้จริงครับ ก็อย่างที่เห็นกัน ล้อหน้าผมก็จับ powder coat ใหม่เพราะอันเดิมนี่สนิมขึ้นละ ก็จับ powder coat ใหม่ใส่เบรกหน้าใส่จานนะครับ ก็ดิสเบรกหน้าก็ยึดโดยเป็นตัวทำตัว spacer นะฮะ สายเบรกอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมว่าดูเข้ากันนะครับส่วนแฮนด์คือมันดูกลมกลืน เพราะด้วยลักษณะนิสัยของเจ้าของผมจะทำรถให้เข้ากับตัวเจ้าของคือ ชอบดิบๆแต่ก็แอบหรูครับเพราะเสี่ยมีตังค์ <laughs> ก็เลยจบที่สไตล์เป็น สนิมเหมือนเดิมแล้วก็ขลิบด้วยทุกอย่างสีทองนะครับ ก็เลยเล่นในงานทองเหลืองมานะครับมาตัด มาจบจากชุดแฮนด์นะครับ ก็มาต่อด้วยถัง ทรงเดิมมันมาอย่างนี้นะครับคือเจ้าของที่เขาซื้อต่อเขาจัด fitment ทรงนี้มาแล้วซึ่งผมว่าโอ้ยสวย ถังเขาสวยผมก็เลยทำการ พ่นชื่ออันนี้เป็นกลุ่มของเจ้าของกลุ่มเฮล เจาะฝัง ทำหลอดน้ำมันใหม่นะฮะ ก็เป็น ท่อใสครับ ไว้ส่องดูน้ำมัน เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่น ตัด เลเซอร์ครับคำว่า Harley Davidson ไว้ข้างในโครงนะ แอร์บัตเพิ่มเติมต่อหางนิดหน่อยครับแล้วก็ นี่ผมเสริมเจ้าของชอบดื่ม <laughs> เลยทำกระปุกใส่ กระป๋องเหล้างี้ละกันเหน็บไว้ตรงถังนี้นะฮะ ครับผมส่วนรายละเอียดตัวเครื่องคันนี้เขา overhaul มาแล้ว ก็ถือว่าสตาร์ทง่ายขี่ง่ายขี่สนุกก็ผมมาแก้โดยรวม ก็มีเสริมก็แบบ เผื่อใครเป็นไอเดียไปทำนะฮะเมื่อรถมันเก่าครับอย่างสวิตช์ on off เนี่ย อะไรเงี้ยผมก็เลยเสริมเป็นตัวเลขโรมันทำมือครับ handmade เป็นทองแดง ท่อทางทั้งหมดใช้ทองเหลืองครับท่อทางน้ำมันท่อทางน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแท้งใหม่ เพิ่มมิติของลูกเล่นนะครับรายละเอียดกิมมิคมันเล็กๆน้อยๆก็คือแบบ มีขีบทองเหลืองบนปลั๊กหัวเทียนใหม่อะไรเงี้ยครับ คลัตช์เท้าครับ Open Belt ถังนี้คือถัง ดักไอนะครับดักไอน้ำมันเครื่อง แล้วก็ส่วนเกียร์มือครับอย่างที่เห็น ก็เปลี่ยนใช้สนับมือทองเหลืองครับสั่ง งานนอกครับ มาเป็นเกียร์มือแทนทำเบาะใหม่ครับเย็บใหม่แล้วก็เปลี่ยนโซ่ใหม่เป็นดำหมุดทอง ส่วนด้านหลังครับบางโคก็ยังใช้ทรงเดิมอยู่แต่เจ้าของขอตั้งชื่อรถว่ากัมปนาทเพราะเสียงดังมาก <laughs> ก็เลย laser cut คำว่ากัมปนาทเป็นฟอนต์ตัวหนึ่งตัวพิมพ์ดีดไทยดีกว่าผมว่าสวยดีแล้วลงตัวดีครับ มาดูกันเรื่องไฟท้ายครับไฟท้ายก็ไว้ตรงนี้ สว่างครับขี่ ชัดเจนครับ ยางหน้าหลังไฟสโตนครับ ลายตรงครับโหดครับใส่กับรถแล้วดูโหดมาก คือขี่ออกทริปได้เจ้าของบอกไม่เหนื่อยเพราะตอนมาครั้งแรกอะคันนี้เขาออกเป็นรถโชว์มาก่อนเขาเก็บไว้โชว์ก็ไม่ได้ค่อย service อะไรเท่าไหร่พอเจ้าของจับขี่เลยก็กลายเป็นว่า มันร่อนครับเพราะว่า swing arm น็อตบูทลูกปืนอะไรเงี้ยครับต้องมาไล่ใหม่กันหมด มาดูกันต่อนะฮะเปลี่ยนแท้งครับเป็นแท้งแบบแคปซูลนะครับ ท่อทางเดินน้ำมันเป็นทองเหลืองหมดผมพ่อ มีในส่วนของ กรองน้ำมันเครื่องครับอันนี้ผม CNC เอา แยกกรองมาไว้ตรงนี้ครับ ดูสวยดีครับ ครับคันสตาร์ท งานกลึงครับ จากพี่น้อยลงกลึงครับลงกลึงหนองพึ่ง ท่อไอเสียนะครับของคันนี้ถ้าใครดูตั้งแต่คลิปแรกอะท่อไอเสียตอนมานะฮะเขาจะลงด้านหน้า ออกด้าน ออกตรงๆฮะปรากฏว่าเวลาขี่แล้วเนี่ยเจ้าของก็ไม่ชอบด้วยแหละ เพราะว่าพอเราเลี้ยวขวาด้วยท่อที่มันออกหน้าเฟรมลงมาเนี่ยมันต่ำกว่าเฟรมเลี้ยวขวาติดทันทีครับงัดรถเกือบล้มครับเพราะด้วยรถที่เตี้ยด้วยนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อคู่ออกข้างนี้ดีกว่า สวยกว่าแล้วก็พันผ้าพันท่อครับ ทางเดินขึ้นน้ำมันเลี้ยงฝาครับ เปลี่ยนเป็นทองเหลืองหมด ทุกอย่าง handmade ดัดมือหมดครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับคือจัด fitment ใหม่ตอนแรกก็จะมาแบบเหลี่ยมๆขาดๆเกินๆนิดๆอะไรเงี้ยก็เลยมาจบกันอย่างนี้ดีกว่าครับเรียกว่าหล่อครับหล่อลงตัวตามสไตล์เจ้าของนะฮะ ก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ของคลิปรีวิวคันนี้ครับเป็นคลิปถ่ายแบบ จากทาง VRthairider ครับซึ่งหล่อเลยครับคลิป จะได้เห็นตัวจริงนะฮะส่วนเสียงเราฟังไว้ตอนต้นคลิปแล้วแหละ ก็ฝากประมาณนี้ครับแต่งได้ทุกแนวครับผมครับ <laughs> ขอแค่อยากแต่งแล้วคุยกันแบบเราจบแล้วว่าคุยกันอยากแต่ง step นี้แต่งประมาณนี้ครับจัดให้ได้ครับทุกแนวครับสกูตเตอร์บิ๊กไบค์ chopper อันนี้มาแนว ratbike แล้วครับซึ่งจริงๆผมก็ชอบสีสนิมนี่มันขัดแย้งกันนี่ครับ แล้วขี่ shovel เป็นรถที่ทุกคนก็รู้ครับ <laughs> ขี่เท่ครับแต่ก็ขี่ยากด้วย เพราะมันเป็นคลัตช์เท้าเกียร์มือเนาะ โอเคครับผมจบสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยว มีโปรเจกต์อื่นๆก็ จะลงมาให้ชมนะครับผมก็ใครสนใจก็ติดตาม ผมนะครับปอล้อโตใน Facebook แฟนเพจครับปอล้อโตคัสตอมช๊อบแล้วก็ช่อง YouTube ครับก็ปอล้อโตคัสตอมช๊อบเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ